วันนี้เอา Sienta เข้ามานะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับนี่สั่งเปิดประตูจากรีโมทได้เลยนะครับซ้ายขวานะสะดวกสบายนะครับใครที่อยากหารถนะครับสบายๆนะไว้รับส่งลูกหลานนะหรือจะไปเที่ยวก็ได้นะครับสั่งเปิดปิดจากรีโมทได้เลยนะแล้วก็ control จากคนขับได้นะครับอย่าเพิ่งพลาดคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าราคาเด็ดมากคันนี้สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับวันนี้เอารถต้องบอกว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์ นะครับจะเป็น เอส ยู วี ก็ไม่ใช่จะเป็น พี พี วี ก็ไม่ใช่แต่ที่แน่ๆเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเรียกว่ามินิแวนก็ได้นะครับตัวนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับเป็น Toyota Sienta นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับคันนี้เป็นตัว V ตัวท็อป นะครับปี สองพันสิบหก สีขาวนะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับต้องบอกว่าสวยๆเนียนๆนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตัวเจ็ดที่นั่งนะครับไปใช้งานนะครับคันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับ Sienta เป็นรถ อ่ามินิแวนอเนกประสงค์ นะครับดูไฟหน้าซะก่อนนะตัวท็อปจัดมาเต็มเลยนะครับโปรเจคเตอร์ นะครับนะสวยๆเนียนๆโคมใสๆนะครับรถไมล์อยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับตัดหมอก แอล อี ดี นะครับไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็กระจังหน้าที่เป็นโครเมียม นะครับพร้อมโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับ Sienta ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะเรื่องความสะดวกสบายนะครับเรื่องการใช้งาน นะครับ นะสามารถเปิดฝาไฟฟ้าได้นะเดี๋ยวผมลองปิดก่อนเมื่อกี้ผมเปิดไว้นี่ผมปิดจากรีโมทนะครับอันนี้ก็คือสั่งปิดนะสั่งปิดสั่งเปิดได้เลยนะครับจะจะจากรีโมทคอนโทรลหรือว่าจะกดจากตัวหน้ารถก็ได้นะครับ Sienta ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ คันนี้เป็นรถบุคคลนะครับรถสวยๆนะดูชุดกันชนแนบสนิทนะตัวสีเดิมโรงงานนะครับเป็นสีขาว super white นะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กตรงรุ่นนะครับเป็นดิสสี่ล้อ นะครับรัดด้วยยางโอตานินะครับคันนี้ต้องบอกว่า ช่วงล่างเนี่ยเราพ่นกันสนิมมาให้หมดแล้วก็ล้อแม็กเป็น two-tone นะครับปัดหน้าเงา นะครับ ล้อก็จะมีขนาดวงอยู่ประมาณเบอร์ อ่าสิบห้านะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์พันห้าแล้วรถมีขนาดใหญ่นะครับต้องใช้ล้อที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดเพื่อความประหยัดน้ำมันแล้วก็มันจะไม่ดึงเครื่องยนต์นะครับเพราะว่า รถแบบประเภทนี้นะครับก็ใช้งานในเมืองนะก็ไปต่างจังหวัดได้นะครับแต่ถ้านั่งเจ็ดคนแล้วขับขึ้นเขาอันนี้ก็ ก็ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ นะแต่ถามว่าไปได้ไหมไปได้แน่นอนนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง นะ หูช้างนะครับเป็นสีดำตรงนี้นะกระจกนะย้ายตำแหน่งจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะข้างประตูแล้วก็มีกระจกบานเล็ก นะเพิ่มความโปร่งนะเวลาเรานั่งในรถจะไม่รู้สึกอึดอัดนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็โลโก้โตโยต้านะครับ ที่กระจกนะครับคันนี้เป็นกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับประตูข้างสไลด์ไฟฟ้า นะครับกระจกบานใหญ่นะนั่งข้างในจะรู้สึกไม่อึดอัดนะครับสำหรับตัว Sienta ตัวนี้นะราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับ โดยรวมนะผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ร่วมสมัยนะเพราะว่า เครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะเครื่องยนต์โตโยต้ามันมี Eco Mode อยู่แล้วซึ่งมันประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสไตล์คล้ายๆ Honda Freed นะแต่ตัวนี้จะได้ปีที่ใหม่กว่านะมีแอร์หลังมีจอกลางนะเป็นเจ็ดที่นั่งนะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า สะดวกสบายเรื่องการใช้งาน นะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับแม็กก็เป็น two-tone เช่นกันนะครับแล้วก็พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยตัวนี้นะรัดด้วยยางโอตานิ นะครับ ขอบสิบหกนะครับสวยๆนะไฟท้ายของ Sienta เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์นะคือดีไซน์รถของเขาอาจจะดูแบบ เล็กๆกระปุกลุกกระปุกลุกนะครับ แต่ว่าสวย นะดูถ้าดูเต็มๆดูผิวเผินจะดูแบบรถเหมือนกองแกงนิดนึงแต่ว่าถ้าได้ลองสัมผัสจะรู้เลยว่าโอเคดีระบบไฟฟ้า สะดวกสบายนะใช้งานง่ายๆนะครับไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับมีไฟเลี้ยวและไฟถอยที่เป็นหลอดไส้แค่นั้นเอง นะครับโคมแท้เดิมโรงงานกระจกบานหลังเดิมนะครับโตโยต้านะมีไล่ฝ้าติดฟิล์มเบอร์แปดสิบมาแล้วมีใบปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้นะครับโลโก้ Sienta โลโก้ตัว V อยู่ครบ นะครับ ประตูสองฝั่งนะเป็นไฟฟ้าแต่ว่าฝาท้ายเนี่ยเป็น manual นะครับ Sienta เป็นตัว V คันนี้นะมีกล้องให้เรียบร้อย นะครับมีกล้องให้เรียบร้อยนะมีกล้องเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับเปิด manual นะครับก็เปิดง่ายนะตัวเบาะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นสามแถวนะครับพรมข้างในเป็นสีดำนะครับแต่ว่าสามารถพับลงไปได้นะครับตัวเบาะตัวนี้นะครับ นะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานเราสามารถดึงพับลงไปได้เลย นะครับรถสวยๆเดิมๆนะกับโครงสร้างรถแบบนี้นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ นะครับซีลทุกอย่างเดิมครบหมดนะครับคันนี้คือ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า ตัว V นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปสุด นะครับสะดวกสบายแน่นอนสำหรับใครที่มีครอบครัวขนาดกลางนะสี่คนห้าคนนะครับเอา Sienta ไปใช้มีแอร์ด้านหลังมีจอให้นะครับ สวยๆคุ้มๆนะฝาท้ายเดิมๆแบบนี้ นะครับถ้าใครสนใจนะกับ Toyota Sienta นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเราจะเปิดจากรีโมทหรือว่าเราจะเปิดจากมือเปิดก็ได้ถ้าเปิดจากมือเปิดเราดึงหนึ่งทีนะครับเลื่อนเดิมมันก็สไลด์ออกไปแบบนี้ นะ สไลด์อัตโนมัตินะครับเขาจะมีล็อกของเขาอยู่ด้านล่างพอสไลด์ลงล็อกปุ๊บเขาก็จะหยุด นะแล้วก็ดูโครงสร้างตัวรถนะครับสวยเดิมนะซีลเดิมสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบ นะครับคันนี้รถรับประกันโครงสร้าง body นะครับนี่ดูนะครับตลอดอายุการใช้งาน นะครับโครงสร้างหลังคงหลังคานะครับ ปัญหาที่หลายท่านกลัวคงเป็นเรื่องประตูสไลด์แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ เดิมๆคุ้มๆนะครับนะตัวเบาะภายในก็เป็นสีดำนะเบาะตอนที่สองเนี่ยจะกว้างนิดนึง นะหรือว่า จะขยับเดินหน้ามาอีกก็ได้นะครับเบาะก็สามารถพับได้เช่นกัน นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครแบบว่าเอาไปส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่าพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ เดินทางใกล้ๆบ้านมีติดบ้านไว้ตั้งหนึ่งคัน Sienta ตอบโจทย์เรื่องการใช้งาน เพราะว่า มีระบบปรับอากาศนะแล้วก็นั่งได้เจ็ดคนนะ นะขนของได้นะครับ แล้วก็มีจอวิทยุ นะครับที่อยู่ตรงกลาง นะเป็นจอทีวีด้วยนะตัวนี้ นะครับนี่นะก็สามารถปรับเล่นได้นะ จะเปิดอะไรเป็น touch screen หมดเลย นะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Sienta คันนี้ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะถ้าเปิดอีกฝั่งหนึ่งจะรู้สึกว่ารถอะโปร่งมาก นะครับเนี่ย พอเปิดออกมานะครับ เราสามารถเดินทะลุไปฝั่งนู้นได้เลย นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวรถเนี่ย โปร่งแล้วสะดวกสบายนะครับกับ Toyota Sienta นะครับพอมาถึงฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ฝั่งข้างคนขับ นะตัวเบาะก็จะเป็นหนัง two-tone เช่นกันนะครับ ประตูก็เป็นสีดำพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับแล้ว ที่ผมชอบคือตรงนี้ นะ มันเปิดได้ทั้งบนทั้งล่าง ซึ่งสามารถเก็บของได้เยอะนะที่วางแก้วนงแก้วน้ำนะตรงนี้ก็ถ้าชาร์จแบตโทรศัพท์ก็เอาโทรศัพท์วางไว้หรือจะเป็นหนังสือ หรือจะเป็นแท็บเล็ตอะไรก็ใส่ได้ นะครับนะในนี้ก็มี cool box นะมี cool box มีแอร์ให้นะเอาไว้แช่น้ำขวดเล็ก ๆ ได้นะครับเนี่ยถือว่าครบเครื่องนะครับ ถ้าเรื่องการใช้งานกับ Toyota Sienta นะแอร์เป็นระบบออโต้ นะครับแอร์เป็น automatic นะครับ นะสามารถสั่งเปิดแอร์หลังได้นะและหน้าจอก็เป็นตัวแบบ pop-up นะเป็นตัวท็อปของ Toyota เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เปิดแอร์ด้านหลังนะแล้วก็ traction control นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ซ้ายและขวา คันนี้เลขไมล์สี่หมื่นแปดพันนะครับ รถสวยๆ เดิมๆ แบบนี้ นะ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับ ว่าตัว Sienta เนี่ย นะห้องเครื่องจะเป็นบล็อก พันหกก็จริงเออพันห้าก็จริงนะ แต่เครื่องยนต์พันห้าเนี่ยต้องไปดูว่า มันใช่เครื่องเดียว กับตัวที่เป็นรถรุ่นน้องหรือเปล่านะครับ นะปุ่ม push start มีให้นะครับกุญแจเป็น smart keyless แบบนี้ สอง ดอกนะครับตัวนี้เป็นตัวสั่งเปิดปิดประตูสไลด์นะครับ ถ้าเราอย่างเช่นเราขับรถไปส่งลูกปุ๊บพอถึงหน้าโรงเรียนเราก็กดเปิดประตูให้ลูกลงนะแล้วก็ปิดได้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องลงรถนะครับไฟหน้าก็เป็นเปิดปิดออโต้นะลักษณะพวงมาลัยนี่ต้องบอกว่าสวยกระทัดรัด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปชมนะตัวห้องเครื่องกันนะครับกับ Toyota Sienta คันนี้ว่า ท้ายที่สุดแล้วนะครับจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับ แต่ผมอยากแนะนำนะถ้าใครกำลังมองหานะครับตัว Sienta อยู่นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอ้โหรถเดิมมาก นะครับ ฝากระโปรง Toyota แท้เดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับคันนี้รถสวยๆนะโครงสร้างด้านในนะครับเดิมๆเลย นะครับตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับส่องให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับหัวน็อตไม่มีแกะนะหัวโช้คเดิมนะครับคานเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนะครับเครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ นะจริงๆ เครื่องยนต์น่ะมันจะเหมือนตัว เหมือนเครื่อง Vios ที่เป็นเครื่องพันห้า นะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมานะให้มันเพิ่มแรงม้าขึ้นมานิดนึงกับแรงบิด เพราะว่าตัวรถ มีน้ำหนักที่มากกว่า แล้วก็ มันต้องแบกภาระนะทั้งเพราะว่ามันนั่งได้หลายคนนะครับ แล้วก็เกียร์ที่เป็นระบบ ซี วี ที ลูกใหญ่แบบนี้ นะครับโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะถือว่ารถ องค์ประกอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะ Toyota Sienta นะครับสีขาวราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับยินดีแนะนำและการันตีนะครับ แนะนำเรื่องการใช้งานแล้วก็บริการเรื่องจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศครับ ขอบคุณครับ